สูดลมหายใจให้ลึกๆนะฮะเราจะมาเปิดราคาครุภัณฑ์ของตึกสตง.ที่ถล่มไปเนี่ย มัน มีอะไรบ้างครุภัณฑ์ นะฮะหลังจากที่ แผน แบบแปลนนะฮะของอาคารสำนักงานเนี่ย ถูกเผยแพร่ออกมานะครับเป็นไฟล์เอกสารกว่าห้าสิบชุด นะครับ ก็ล่าสุดทางชมรม Strong นะฮะต้านทุจริตของประเทศไทยเนี่ย ก็มีการตรวจสอบเอกสารของโครงการก่อสร้างดังกล่าว นะฮะ ซึ่งระบุว่า ครุราคาครุภัณฑ์นะฮะแล้วก็สุขภัณฑ์บางรายการของอาคารของสตง.นะครับอย่าลืมนะครับว่าสตง.เป็นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะฮะ มีหน้าที่ในการตรวจสอบ นะครับการใช้จ่ายงบประมาณเงินของแผ่นดินทั้งหลาย ในหน่วยงานต่างๆนะครับ อ ของรัฐนะฮะ ก็มาดูนะฮะ มันมี บางรายการที่น่าสนใจ นะครับ ก๊อกน้ำ บ้านผู้ชมมีก๊อกอ่างล้างหน้าไหมฮะ นะฮะ ในก๊อกแต่ละตัวราคาเท่าไหร่ฮะ บ้านผมใช้อย่างเก่งก็สามร้อยกว่าบาท นะครับแพงสุดแล้วนะฮะอย่างดีเลยนะฮะ สามร้อยกว่าบาท นะฮะ หรือว่าถ้าเอาแบบดีๆเลิศๆนะฮะ ก็ไม่เกินผมว่า สองพัน นี่หรูเลย นะครับพันกว่า สองพัน เนี่ยหรูละเป็นอย่างหรูบ้านเศรษฐีเลย แต่ก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าที่ของสตง.นะฮะ จัดซื้อเก้าสิบแปดชุดราคาชุดละ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมแล้ว แปดแสนแปดหมื่น ครับ นี่แค่ก๊อกน้ำอ่างล้างหน้านะฮะ เอาโอเคเรามาดูที่ใส่สบู่ นะที่วานสบู่เนี่ย เท่าไหร่ฮะ สามร้อยนี่หรูแล้วโหนะฮะ นี่เท่าไหร่ครับ จัดซื้อเท่ากันนะฮะ เก้าสิบแปดชุด ราคาชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาท รวมและแสนหกนะฮะโถส้วม อ่าโถส้วม เก้าสิบแปด ชุดเหมือนกันนะครับ อ่าโถส้วม ชุดละ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท นะอันนี้ก็ ราคาก็ เป็นเกรดหรูๆนะครับเพราะว่าบางถ้าอย่างของดีๆเลยจริงๆเนี่ยราคามันก็เป็นหมื่นก็มี นะครับ อันนี้ก็รวมแล้วก็ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น นะฮะ ฝักบัวอาบน้ำ ฝักบัวอาบน้ำ จัดซื้อ สี่สิบสี่ ชุดนะฮะ ผมไม่เข้าใจว่าอาคารสำนักงานมันต้องมีที่อาบน้ำด้วย หรือ นะฮะ โอเคละ ถ้าจะมีก็ต้องมีเราไม่เข้าใจของเขานะว่าเขาจะต้อง จะต้องมีมีมีหรือเปล่า แต่ว่า จัดซื้อ สี่สิบสี่ ชุดนะฮะ ฝักบัวอาบน้ำ ชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บาท นะฮะ สี่สิบสี่ ชุดรวมแล้วเป็น สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก บาท ชุดละหมื่นกว่าบาท อ่ะ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งก็คือพรม นะฮะ พรมห้องประธาน กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน นะครับ ตรงนี้เป็นพรมขนยาวรุ่น ลุกส์ เชกกีนะครับ อันนี้สีเทาเข้มนะฮะ กว้างแค่ สามจุดสี่ เมตรนะฮะ คูณ สองจุดสี่ เมตรนะฮะ ผืนละ แสนหนึ่งหมื่น บาท นะครับ ซื้อสองผืนนะครับ รวมเป็น สองแสน กว่าบาท นะฮะ แล้วก็โซฟานะฮะ เป็นโซฟางานแกะมือนะครับ แล้วก็ แกะสลักปิดทองนะฮะ เป็นใช้ทองนำเข้าจากอิตาลีด้วยนะ นะฮะ ในห้องรับรองอันนั้นเนี่ย จำนวนหนึ่งตัวราคา แสน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท โซฟารับแขกนะฮะ แล้ว โซฟาในห้องรับรองนะครับ อันนี้เป็นสีรักนะครับ บากร่องหางเหยี่ยวนี่ หุ้มผ้าตอกหมุดโดยรอบนะครับ หนึ่งตัวอันนี้แสนหก นะฮะ โซฟาห้องรับรอง แล้วก็เก้าอี้เก้าอี้ในห้องรับรองนะครับ ชั้น สิบเอ็ด อันนี้ต้องแกะสลักนะฮะปิดทองใช้ทองนำเข้าอิตาลีตัวนี้ตัวหนึ่ง เก้าอี้นะฮะตัวละ เก้าหมื่นห้าพัน นะอันนี้จัดซื้อสี่ตัวรอรวมแล้ว สามแสนแปดหมื่น อ่าโอเคละอันนี้ก็เป็นการ เขาเรียกว่านำ ใบ ไฟล์เอกสารนะฮะในเรื่องของอาคารที่ถล่มเนี่ยมาเปิดเผยนะครับสำหรับหน่วยงานของรัฐนะฮะ อันนี้เป็นหน่วยงานที่ ตรวจสอบการใช้เงินของรัฐ นะครับแต่มีการใช้เงิน ขนาดนี้ที่ผมตกใจเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจะตกใจในที่ ราคาก๊อกน้ำราคาที่ใส่ สบู่ราคาโถส้วมสายฝักบัวเนี่ยแหละฮะตัวหนักเลย นะครับ ตัวสายพันหนึ่งนะครับตัวฝักบัวอาบน้ำตัวละเป็นหมื่น นะฮะฝักบัวอาบน้ำเนี่ยตัวละเป็นหมื่น ไม่รู้ รู้อะไรกันขนาดไหน